สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน วันนี้คุณครูหน่อย ไม่ได้มาคนเดียวนะคะเด็กๆ เด็กๆเห็นไหมคุณครูหน่อยพาใครมาด้วยโห เยอะแยะมากมายเลย มีแต่สัตว์ต่างๆมากมายเลยใช่ไหมคะเด็กๆอ่าในสัปดาห์นี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับ เรื่องสัตว์เพื่อนรักค่ะ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสัตว์ต่างๆและสิ่งที่เรียนในหน่วยนี้ก็จะมี ประเภทของสัตว์ สัตว์เลี้ยงเพื่อนรัก สัตว์ที่ใช้เป็นอาหาร สัตว์ดุร้าย สัตว์ในสวนสัตว์ และสัตว์มีพิษ สัตว์นำเชื้อโรคต่างๆค่ะ เอาละค่ะเด็กๆในวันนี้ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของสัตว์ จะมีสัตว์บก สัตว์น้ำ สัตว์ปีก แล้วก็สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะ เรามาดูสัตว์บกกันก่อนเลยค่ะ สัตว์บกเป็นสัตว์ที่อาศัยอยู่บนบก อาศัยอยู่บนพื้นดิน
เป็นสัตว์สี่ขา มีหาง และมีลักษณะที่แตกต่างกันไป
เอ๊ะจะมีอะไรบ้างนะ มาดูกันเลยค่ะ มี แมว มีหมู มีสุนัข มีช้าง ม้า วัว แล้วก็ควายค่ะ และยังมีสัตว์อย่างอื่นอีกมากมายนะคะ สัตว์บกส่วนใหญ่นะคะ เป็นสัตว์ที่เลี้ยงลูกด้วยนมค่ะ แล้วก็จะออกลูกเป็นตัวนะคะ
เช่น ลูกแมว ลูกสุนัข ลูกช้าง ลูกม้า
มาพวกเรามา มาเล่นน้ำแล้วไว ไวพวกเราไวหอยปูกุ้งปลา เราเป็นสัตว์น้ำอยู่ในน้ำทุกเวลาอ่า เด็กๆคะ อันนี้จะเป็นสัตว์น้ำนะคะ สัตว์น้ำคือสัตว์ที่อาศัยอยู่ในน้ำ
มีรูปร่างแตกต่างกันไป เช่น ปลามีครีบมีหาง ปู มีขาแปดขา ใช้เดินและว่ายน้ำได้ มี
มีก้าม
ไว้หนีบ กุ้ง มีขาไว้เดินและว่ายน้ำค่ะ ส่วนหอยไม่มีขานะคะ
สัตว์น้ำส่วนใหญ่ จะออกลูกเป็นไข่นะคะ
ไข่ปู ไข่ปลา ไข่กุ้ง ไข่หอยค่ะ
ต่อไปค่ะ เรามาดูประเภทของสัตว์ปีกกันค่ะเด็กๆ สัตว์ปีกคือสัตว์ที่มีปีกสองปีก แล้วก็มีขาสองขา มีอะไรบ้างนะ มี ไก่ มี เป็ด มี นก มีอีกา มีนกยูง มีนกกระจอกเทศ นกอีมู นกเพนกวิน สัตว์ปีกนะคะจะมีสองประเภทค่ะเด็กๆ ประเภทที่บินได้ กับบินไม่ได้ค่ะ ประเภทที่บินได้ก็จะมีไก่ มีเป็ด มีนก อ่า แล้วก็มี นกชนิดต่างๆนะคะ แต่ไก่กับเป็ดบินได้ แต่จะบินไม่ได้ไกลนะคะเด็กๆ ส่วน สัตว์ปีกที่บินไม่ได้ก็คือ จะมีนกกระจอกเทศ นกอีมู กับนกเพนกวินค่ะ แต่นกกระจอกเทศสามารถวิ่งได้เร็วนะคะเด็กๆ และสัตว์ปีกส่วนใหญ่ จะออกลูกเป็นไข่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูสิคะ ต่อไปเรามาดูสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำกันค่ะ ประเภทของสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำจะอาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำแล้วก็บนบกนะคะเด็กๆ บางชนิดนะคะ ตอนเล็กๆก็จะอยู่ในน้ำ พอโตขึ้นก็จะขึ้นไปอยู่บนบกค่ะ อาศัยได้ทั้งในน้ำแล้วก็บนบกค่ะ อย่างเช่นกบ เขียด อึ่งอ่าง คางคกค่ะ แล้วก็ยังมีจระเข้ มีเต่าอีกด้วยนะคะ และยังมีสัตว์อื่นๆอีกหลายอย่างนะคะ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำจะออกลูกเป็นไข่ค่ะเด็กๆ แต่ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของสัตว์ไปแล้วใช่ไหมคะ ประเภทของสัตว์ก็จะแบ่งเป็นตามประเภทที่อยู่อาศัยใช่ไหมคะ มีสัตว์น้ำก็อาศัยอยู่ในน้ำ สัตว์บกก็อาศัยอยู่บนบก และสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็อาศัยอยู่ได้ทั้งในน้ำและก็บนบกใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมีสัตว์ปีกอีกด้วย สัตว์ปีกก็อาศัยอยู่บนบกนะคะ แต่มีสัตว์ปีกที่บินได้ แล้วก็บินไม่ได้ด้วยใช่ไหมคะ และก็ยังรู้ว่าสัตว์แต่ละประเภทมีการออกลูกเป็นไข่หรือเป็นตัวต่างกันใช่ไหมคะ เอาละค่ะเด็กๆ ยังไม่จบค่ะ คุณครูจะชวนเด็กๆ ไปทำแบบฝึกหัดกันค่ะ เด็กๆไปหยิบหนังสือเล่มนี้มาเลยค่ะ พัฒนาอัจฉริยะค่ะ แล้วเปิดหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด เลยนะคะ หน้า ยี่สิบเจ็ด ค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด นี้ มีอะไรบ้าง อ่า มาดูในภาพกันค่ะ ในภาพนี้ จะมีเด็กผู้หญิง เด็กผู้ชาย แล้วก็มีภาพบัวกำลังกินหญ้า เอ๊ะ แล้วเด็กสองคนนี้ทำอะไรนะ แล้วในภาพด้านนี้ จะมี ลิง มีไก่ มีเต่า แล้วมีปลา เอ๊ะ เรามาดูกันว่าเขาจะให้เด็กๆทำอะไร อ่า มาดูค่ะ อันนี้จะเป็นบ้านของคุณตาค่ะ เด็กๆมาทำอะไรที่บ้านของคุณตานะ อ่า เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่า เด็กๆในภาพกำลังให้อาหารสัตว์ชนิดใดอยู่ ว้าว มาดูซิเขาจะให้ทำอะไรเมื่อเด็กๆสังเกตแล้ว เอ๊ะ เมื่อเด็กๆสังเกตแล้วเขาก็จะให้ระบายสีภาพสัตว์ให้สัมพันธ์กับที่อยู่ในสี่เหลี่ยม อ่า มาดูว่า ภาพในสี่เหลี่ยมเนี้ย แล้วก็จะมีเด็กให้อาหารอยู่ เอ๊ะ น่าจะให้อาหารสัตว์ชนิดใดนะ ที่อาศัยอยู่ในนี้เขาเรียกว่าสุ่มค่ะ สุ่มขังอะไรนะ อ่า มาดูด้านนี้ น่าจะเป็นอะไรคะเด็กๆลิง ไก่ เต่าหรือปลาคะ อ๋อ มีเสียงตอบเสียงดังเลยคือ ไก่ใช่ไหมคะ อ่า เด็กคนนี้ให้อาหารไก่อยู่ เด็กๆก็ระบายสีไปเลยค่ะ อ่า ระบายสีเลยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปมาดูข้อต่อไป มาดูภาพต่อไปนะ ภาพสี่เหลี่ยมนี้ เอ๊ะ แล้วเด็กชายคนนี้ให้อาหารอะไรนะ ที่อยู่ในน้ำ เด็กๆคิดว่าเป็นอะไรคะ เป็นลิง เป็นเต่า หรือเป็นปลาคะ ที่อาศัยอยู่ในน้ำ ว้าว เด็กๆบอกว่า ปลาใช่ไหมคะ ถูกต้องค่ะ เด็กๆก็ระบายสีรูปภาพ ปลาเลย อย่าลืม ถ่ายรูปมาให้คุณครูดูด้วยนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูหน่อยบ๊ายบายค่ะ